สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Happy Dirt Day นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเจ้า Africa Twin หนึ่งพันร้อย มาแล้ว เป็นเวลาประมาณ สาม ปี ระยะทางอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะครับเพื่อนๆ โดยจะแบ่งค่าใช้จ่ายออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ส่วนแรกก็คือ ค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์แต่ละครั้งนะครับ โดยเป็นการเช็คตามรอบระยะที่เขากำหนดไว้นะครับเพื่อนๆ และส่วนที่สองนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายกับอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆนะเพื่อนๆ เช่นยางอะไหล่ โซ่สเตอร์ กรองอากาศอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นการเช็คระยะตามรอบที่ทางศูนย์กำหนดเอาไว้นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้รถมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะต้องมีระยะ run-in หนึ่งพัน กิโลนะครับเพื่อนๆ โดยระยะ run-in หนึ่งพัน กิโลเนี่ย หลังจากที่เราขี่ครบแล้วนะครับ หรืออาจจะใกล้จะถึงก็ได้นะเพื่อนๆ เช่นเราขี่ไป ห้าร้อย กิโลแล้ว เราอยากจะเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆ ก็ระยะ หนึ่งพัน กิโลนะครับ เราจะเสียเงินโดยรวมไปประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะเพื่อนๆ โดยระยะนี้สิ่งที่จะต้องจ่ายไปก็คือจะมีในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง แหวนรองน็อต ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็โอริงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงค่าแรงในการเช็คระยะด้วยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราขี่ไปจนถึงระยะประมาณ หกพัน กิโลแล้วนะครับเพื่อนๆ รอบนี้ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ เป็นรอบที่ถูกใจนะครับ เพราะว่าเราจ่ายไปแค่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับเพื่อนๆ ไม่มีการเปลี่ยนอะไหล่อะไรเลยนะครับ จะมีแค่ค่าแรงในการเช็คระยะอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ รอบ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับเพื่อนๆ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อน โดยรอบนี้จ่ายไปประมาณ สามพันหกสิบเก้า บาทนะเพื่อน โดยจะประกอบไปด้วยน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง แหวนรองน็อต ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็โอริงนะเพื่อนๆ ก็ราคาก็จะใกล้ๆกับระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนอะไหล่ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นค่าแรงนะครับ ที่จะบวกเพิ่มเติมนะเพื่อนๆเช็คระยะรอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับเพื่อนๆ ก็ระยะนี้นะครับ จะมีส่วนที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มเติมนะเพื่อน ก็จะมีที่เพิ่มเข้ามาในรายการนะครับ จะเป็นไส้กรองอากาศนะครับเพื่อนๆ ที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสายลุยแล้วเนี่ย เราจะ ใช้กรองอากาศได้ไม่ถึงที่เขากำหนดนะครับเพื่อนๆ โดยที่ทาง Honda กำหนดไว้นะครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนไส้กรองอากาศนะครับจะอยู่ที่ระยะ ทางประมาณ สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ทางลุยเนี่ยฝุ่นมันเกาะนะครับ พอฝุ่นเกาะแล้วจะทำให้รถอืดนะเพื่อนๆ เราก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะรอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลนะครับเพื่อน เราก็จ่ายไปทั้งหมด สามพัน กับอีก เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับเพื่อนๆ ทีนี้มาถึงรอบ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะเพื่อนๆ รอบนี้จะเป็นการเช็คระยะ ครั้งใหญ่นะเพื่อน เรียกง่ายๆว่าก็คือรอบใหญ่ของ Africa Twin หนึ่งพันร้อยเลยนะครับ โดยรอบนี้เราจ่ายไปทั้งหมด หกพันแปดร้อย กับอีก เจ็ดสิบสาม บาทนะครับเพื่อนๆ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง แหวนรองน็อต ไส้กรองน้ำมันเครื่อง โอริง ประเก็นฝาครอบสูบ ยางรอง ซีลยาง โอริง แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี ค่าเช็คระยะ สองหมื่นสี่พัน กมนะครับ เพิ่มเติมนะเพื่อน หลังจากที่เราเช็ครอบใหญ่ไปแล้วนั้นเพื่อน ก็เสียเงินไปหลายบาทเลยนะครับ รอบต่อไป สามหมื่น กมนะเพื่อนๆ รอบนี้ก็สบายกระเป๋าหน่อยนะครับ จะเป็นการเช็คทั่วไปนะเพื่อน อันนี้เราเสีย อยู่ประมาณ สามร้อย กับอีก ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับเพื่อนๆ เป็นค่าแรงในการเช็คระยะทั่วไปนะครับ มาถึงรอบ สามหมื่นหกพัน กิโลนะครับเพื่อนๆ รอบนี้ก็จะจ่ายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ โดย ค่าใช้จ่ายนะครับในรอบนี้เราเสียไปประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย กับอีก เจ็ดสิบแปด บาทนะเพื่อน โดยรอบนี้สิ่งที่เราจ่ายเพิ่มมาต่างจากรอบ สองหมื่นสี่พัน ก็คือไส้กรองอากาศนะครับ เพราะว่ารอบ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ เราชิงเปลี่ยนก่อนตอนรอบ หมื่นแปดพัน นะครับเพื่อนๆ โดยรายการอะไหล่ของรอบนี้นะครับ ก็จะมีน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง แหวนรองน็อต ไส้กรองน้ำมันเครื่อง โอริง แล้วก็ไส้กรองอากาศนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่จ่ายหนักไปแล้วนะเพื่อนก็ สเต็ปเดิมนะครับ จ่ายหนักแล้วก็ต้องเป็นจ่ายเบานะเพื่อน รอบ สี่หมื่นสองพัน กมของเราเนี่ยเราก็จะเสียแค่ค่าเช็คระยะทั่วไปนะเพื่อน ค่าใช้จ่ายในรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนอยู่ที่ สามร้อยอีก ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ทีนี้มาถึงรอบใหญ่สุดๆเลยนะเพื่อนๆ รอบนี้จะเป็นการ เช็ควาล์วด้วยนะครับเพื่อนๆ โดยรอบนี้จะเป็นรอบ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆ โดยรอบนี้เราเสียไปทั้งหมด หนึ่งหมื่ หนึ่งพันหกร้อยอีกเก้าสิบแปด บาทนั้นเพื่อน โดยจะมีรายการอะไรนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ แหวนรองโบลต์ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี O-ring น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรกนะเพื่อน ประกันประเก็นฝาสูบ ยางรอง หัวเทียน ซีลยางนะครับ O-ring ฝาปิดนะครับ แล้วก็มีค่าบริการเปลี่ยนน้ำมันเบรกหน้าหลังด้วยนะเพื่อน แล้วก็จะมีค่าแรงที่อาจจะสูงนิดนึงนะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องรื้อรถนะครับ ก็รอบนี้จะเป็นรอบที่แพงที่สุดนะครับของ Africa Twin หนึ่งพันร้อย นะครับเพื่อนๆ รอบต่อไปนะครับจะเป็นรอบ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะเพื่อนๆ โดยรอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแค่ไส้กรองอากาศนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนนะเพื่อนๆ โดยรอบนี้เราจ่ายไปทั้งสิ้น สองพันแปดร้อย กับอีก เก้า บาทนะครับเพื่อนๆ สรุปค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆ ในการเช็คระยะแต่ละครั้งนะครับ ทั้งหมด สิบ รอบด้วยกันนะครับเพื่อนๆ โดยราคาทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับเพื่อนๆ ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ กับค่าเช็คระยะต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเช็คระยะตามรายการนะครับเพื่อนๆ เราจะไม่ค่อยมีอะไรที่มันเสริมเพิ่มเติม นอกเหนือจากตัว list ที่ทางศูนย์กำหนดนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆ กับของสิ้นเปลืองบ้างนั้นเพื่อน เช่น ยางอะไหล่โซ่สเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวยางอะไหล่กันก่อนนะครับเพื่อนๆ โดยที่ยางของเรานะเพื่อนๆ ยางที่เราชอบใช้นะครับ ก็จะเป็น Bridgestone เอ เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ โดยค่าใช้จ่ายของยางตัวนี้นะครับ จะเสียอยู่คู่ละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ โดยที่ยางเส้นหนึ่งนะเพื่อนๆ เราใช้อยู่ก็น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น กม.นิดๆนะครับ เราเปลี่ยนไปแล้ว สอง เส้นนะครับเพื่อนๆ สองคู่นะ ก็คูณสองเข้าไปนะครับเพื่อนๆ และอีกยางตัวหนึ่งนะครับที่เราใช้ก็จะเป็น Pirelli นะครับ Scorpion Trail ทู นะครับเพื่อนๆ โดยยางคู่นี้เนี่ยจะเสียอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ คู่นี้ก็เหมือนกันนะครับ เราใช้อยู่ไม่นานเท่าไหร่นะเพื่อน เราใช้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กม.นะครับเพื่อนๆ ก็บวกเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของตัวโซ่สเตอร์นะครับเพื่อนๆ ก็แน่นอนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับขี่แรงกระชากสูงอะไรพวกนี้เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนโซ่บ่อยด้วยนะครับเพื่อนๆ โดยโซ่ตัวแรกที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นของ ค่ายตัว J นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีตัวสเตอร์หน้าหลังด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็สุดที่แล้วเสียไปประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีเส้นที่ สองที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นโซ่ของตัว ตัวดีนะเพื่อนๆ ไปตามหากันเองนะครับ มีอยู่แบรนด์เดียวนะครับ ก็เราเปลี่ยนทั้งโซ่สเตอร์ แล้วก็สเตอร์หน้าหลังนั่นเพื่อน เราเสียไปอีกประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนั่นเพื่อน อันนี้คือรวมค่าแรงด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของตัว ผ้าเบรกนะครับเพื่อนๆ ผ้าเบรกเรา ไม่ได้เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ เรามาเปลี่ยน ข้างนอกแทนนะเพื่อนๆ โดยที่ผ้าเบรกเราเนี่ย คู่หน้าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี ผ้าเบรกหลังนะครับ บวกไปอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเพื่อนๆ ก็เราเปลี่ยนมาแค่เซตเดียวนะครับณปัจจุบันนะ เพราะว่า ผ้าเบรกเราเรา ใช้แล้วมันเหลือเยอะมากนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยหมดนะครับ แต่ช้าก่อนหากคุณเป็นสายลุย แน่นอนแล้วว่าโช้คหน้าคุณต้องรั่วนะครับ ก็ โช้คหน้าเรานะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายลุยสายดันสาย เอ่อ adventure อะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆ โช้คหน้ารั่วแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ของเรารั่วช้านะครับ บางคนรั่วที่ สองหมื่นสี่พัน แต่ของผมรั่วที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเช็คระยะรอบ สี่หมื่นแปดพัน มาแล้วปุ๊บ กลับถึงบ้านโช้ครั่วนะเพื่อนๆ ก็รายการนี้ที่เราเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆ ก็จะมี มี O-ring โช้คนะเพื่อน ซีลกันฝุ่นนะครับ ตลับลูกปืนนะ ลูกปืนคอ มีซีลกันฝุ่นคอรถ น้ำมันโช้ค น้ำยาทำความสะอาด แล้วก็ค่าแรงนะเพื่อน ค่าแรงแพงหน่อยนะครับ ค่าแรง สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆ รวมแล้ว การเปลี่ยนอะไหล่ครั้งนี้นะครับ เราเปลี่ยนไปประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ มีเพิ่มเติมนอกจากตัวโช้คแล้วนะเพื่อนก็จะมีในส่วนของลูกปืนคอด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายโดดสายลุยเนี่ยแน่นอนแล้วครับ ลูกปืนคอก็จะมีปัญหาด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่อยากจ่ายแพงก็ขี่ทั่วไปนะเพื่อนๆ ไม่งั้น อ่วมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการ สรุปค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเพื่อนๆค่าใช้จ่ายทุกชิ้นก็ เป็นในส่วนที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อให้เราสามารถขับรถได้นะครับ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับส่วนใหญ่แล้วเราเช็คระยะตามศูนย์ทุกครั้งนะเพื่อนๆแต่ส่วนอุปกรณ์ทั่วไปนะครับเราก็เปลี่ยนร้านข้างนอกได้นะครับเพื่อนๆเช่นยางอะไหล่ผ้าเบรกอะไรพวกนี้เราสามารถเปลี่ยน ข้างนอกได้เลยนะครับอันไหนที่หาถูกกว่าได้และเหมาะสมกับการใช้งานของเราเนี่ยเราก็ เลือกประหยัดเอาไว้ก่อนก็ดีนะครับเพื่อนๆมาถึงช่วงที่เราจะสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราแล้วเพื่อนๆก็ ทั้งหมดที่เราจ่ายไปนั้นเพื่อนก็รวมแล้วเป็นประมาณ เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย อีกสี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆก็ยังไงขอจบเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ